สวัสดีค่ะ คลิปนี้เบนก็จะมาพูดถึงการทำพลังงานในช่วงที่เรา transform นะคะ transform คืออะไรก็คือช่วงที่พลังงานของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน หรือที่เข้าใจว่าการเคลื่อนผ่านจากสภาวะเดิมไปสู่สภาวะที่สูงกว่า ตื่นรู้มากขึ้น ใกล้กับความจริงแท้ของตัวเองมากขึ้น อย่างการปลดปล่อยสิ่งเก่าที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางจิตวิญญาณของเรา อย่างเช่น ความกลัว ความเชื่อจำกัดบาดแผลในใจนะคะ การเปลี่ยนพลังงานภายใน อะไรที่หม่นๆไปอาจจะไปพบทางที่ดีกว่า มีความสุขมากกว่า จากความรู้สึกที่หนักก็จะเป็นความรู้สึกที่เบานะคะ การยกระดับจิตหรือ consciousness upgrade นะคะ เรามองโลกด้วยมุมมองที่ใหม่ขึ้น เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็การได้กลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงโดยไม่ถูกครอบงำด้วยอีโก้และความคาดหวังจากภายนอกค่ะ การทำพลังงานในช่วงที่เรา transform เนี่ยในเรื่องของพลังงานภายในนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้เราพักเยอะๆ ฟังร่างกายนะคะ ช่วง transform เนี่ยร่างกายอาจจะเหนื่อยง่าย แล้วก็เราควรให้เวลากับการพักผ่อนแล้วก็ไม่ฝืนนะคะ อย่างที่สองก็คือปล่อยวางสิ่งเก่านะคะ ฝึกโน้ตเรื่องราวที่เจอ อย่างเช่น สัญญาณต่างๆที่ได้รับมาฝึกสังเกต แล้วก็ระบายออกมา หรือพูดคุยกับใครสักคนที่เขารับฟังเราหรือร้องไห้ออกมาก็ได้นะคะ อย่างบางคนเนี่ยนั่งๆอยู่ก็ร้องไห้ออกมาเองนะคะ มันเหมือนเป็นการปลดปล่อยพลังงานที่กดทับอยู่ค่ะ อย่างที่สามก็คืออยู่กับปัจจุบันนะคะ ให้เราฝึกหายใจทบทวนอยู่กับตัวเองให้มาก ให้เวลาตัวเองกับพักกับ บางอย่าง เว้นระยะจากสิ่งที่กดดันหรือวนซ้ำๆ เป็นการสะสมพลังงานใหม่ก่อนที่เราจะกลับไปเจอหรือจัดการอีกครั้งนะคะ ให้ใจกลับมาอยู่ที่ตัวของเราเองก่อน ไม่หลงไปกับความคิด แล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งที่เคยเจอ อย่าไปยึดติด ยอมรับว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีเหตุของมันนะคะ มันไม่ใช่เป็นการถอยหนีนะคะ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติและในจังหวะที่ใช่ค่ะ อย่างที่สี่นะคะ เชื่อมต่อกับธรรมชาติ เอาตัวเองไปโดนแดดตอนเช้าบ้าง ตอนเย็นบ้าง สัมผัสดินน้ำลม ก็จะช่วยปรับคลื่นพลังงานของเราเนี่ยให้สมดุลมากขึ้นนะคะ อย่างที่ห้าเลยก็คือทำใจให้ยอมรับกับพลังงานใหม่ อย่างบางคนเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือเสริม อย่างเช่น handpan crystal bowl แล้วก็ขันทิเบต ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้สวดมนต์หรือทำสมาธิก็ได้ สองอย่างนี้ก็คือดีมากๆอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะ หางานศิลปะที่เราชอบนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยเยียวยาภายในของเราให้เบาสบายขึ้น เพื่อเป็นการเปิดทางให้กับพลังงานใหม่เข้ามานะคะ สุดท้ายก็คืออย่างที่หกเนี่ย manifest ในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นของเรา มันเกิดขึ้นกับเราค่ะ ส่วนภายนอกนะคะ อย่างบางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวปรับบุคลิก การพูดหรือพฤติกรรม เลือกคบคนใหม่ อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่พลังงานเข้ากับเรามากขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่มองเห็นได้ของการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นแค่เปลือกเท่านั้นนะคะ ในทางจิตวิญญาณเนี่ยการ transform เนี่ยที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากภายในของเราก่อน เมื่อใจเราเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความสว่างภายในเปลี่ยนภายนอกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเองโดยธรรมชาติค่ะ อย่างพวกพฤติกรรมการใช้ชีวิตการตัดสินใจ แล้วก็จำไว้นะคะว่าช่วงที่ transform เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปเร่ง ให้เราเชื่อใจและยอมรับในสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แล้วจะค่อยๆคลี่คลายออกมา มันเหมือนแบบเราเป็นผีเสื้อที่สลัดร่างออกจากมาออกจากดักแด้ค่ะ สุดท้ายนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในช่วง transform นะคะเพราะรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายเลยจริงๆมันไม่ง่ายเลย อีกเรื่องแล้วเลยอีกเรื่องก็คือฝากเพจนิยมกินของเบนด้วยนะคะเอ่อขายอาหารออนไลน์แบบ pre-order สนใจทานก็ทักแชทได้เลยนะคะ อยู่พระรามสองซอยหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ